กันนะ
นี้จากไหนแม่น้องอาร์ม
สวัสดีค่ะ คุณออยค่ะ
ออย
จากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
จ้ะ
ได้ ซื้อของเข้าโรงครัวนะ
เข้าโรงครัว
มีอะไรบ้าง ตามที่แม่ทัน
น้ำมัน มีน้ำมัน
เขี ยนไปให้นะ
ค่ะ
ที่เขียนรายการไปให้นะ
มีน้ำมัน
มีน้ำมัน
แล้วก็ซอสหอย
ซอสหอย
พริก
พริกหอม
หอมกระเทียม
ซอสปรุงรส
กระเทียม
หอมกระเทียมนะ
แล้วก็ขนม
ชูรสรสดีค่ะ
แล้วก็ชูรสรสดี
แล้วก็ซอสฝาเขียว
ฝาเขียว
ค่ะ
ไอ้นั่นอะไรมะเขือ
มะเขือแม่ค่ะ
มะเขือ
<laughs>
มะเขือของแม่มะลิกับมะยมค่ะ
ของฝากแม่อามนะ
อันนี้ขนม 400 ชิ้นค่ะ
แล้วก็ขนม ขนมคุณออยด้วย
ค่ะคุณออ
ค่ะขอบพระคุณ
วันนี้คุณออยจาก
ยนะคะ
นะคะที่กรุณา
ออสเตรเลียเอาแม่ทานให้พรคุณออยหน่อย
จ้าขอให้คุณโชคดีนะคะ ให้ร่ำให้รวยถูกหวยถูกเบอร์เมียใหญ่เป็นร้อยเมียน้อยเป็นพันนะคะ
<laughs> คุณออยเป็นผู้หญิงนะ
เหรออ๋ออย่างนั้นก็ขอให้รวยรวยจ้า
<laughs>
รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
รวยๆสุข อย่าเจ็บอย่าจน
ให้ร่ำให้รวยให้
<laughs> มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ
เหรอเราเว้าอีสาน
อ๋อ คน พูดได้อีสานพูดได้
ก็เว้าอีสานนั่น
แม่ก็ว่าอีสาน
เอาให้พรภาษาอีสานนี่
แม่ก็ชอบแม่ก็ชอบ
ฮะ ให้ร่ำให้รวยเด้ออย่าทุกข์อย่ายากอย่าทุกข์อย่าจนให้ มีแต่เงินมีแต่ทองไหลมาเทมาเด้อนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชคโชคให้อย่ามาพาน จังได
<laughs> วันนี้หมอปลาไม่อยู่นะครับไปเคสอีกวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมด3 วันวันนี้อีกวันหนึ่งนะหมอปลาน้ำฟ้าป้าย่าน้องอาร์มยังไม่กลับกันนะครับ
ยังไม่กลับโยบีก็ยังไม่กลับ
ยังไม่กลับกันครับวันนี้เป็นเคสอีกวันหนึ่ง
สอง
ก็สงสัยกลับพรุ่งนี้ก็วันนี้แม่น้องอาร์มก็ ไปซื้อของมาเมื่อวานนี้ ก็เอามาให้ก่อนนะ พอแจ้งป้าย่ากับหมอปลาไว้หลายวันแล้วนะ วันนี้ก็เลยเอามาให้เอาขนของเลยฮะ มีพริกหอมกระเทียมนะ
เปิดไหมไม่ต้องเปิด
วันนี้ก็ขอบคุณคุณออยนะครับจากออสเตรเลียฮะ ขอบคุณคุณออยมากนะครับที่ซื้อของเข้าโรงครัวบ้านหมอปลาของทุกอย่างจำเป็นมากครับ ตามรายการที่แม่ทัน สั่ง เขียนไปให้ก็เมื่อวานแม่น้องอาร์มก็ได้ไป หาซื้อมานะฮะแล้วก็มีขนมแม่น้องอาร์มด้วยครับมาเลี้ยงผู้ป่วยครับ ผู้ป่วยก็มารอยกของกันนะฮะ หมอปลายังไม่กลับนะครับไปเคสอีกวันหนึ่ง เอาขนมเอาอะไรลองก่อนเนี่ยป้า เอาลองน้ำก็ได้ในมด วันนี้ผู้ป่วยรู้สึกจะ เยอะขึ้นนะฮะ หมอปลาไม่อยู่ ป้ายายไม่อยู่นะป้าไม่อยู่ก็มีจิตอาสานะคอยดูแลผู้ป่วยทุกคนนะจิตอาสา จิตอาสาเป็นคนดูแลฮะ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วจ้า
นะเดี๋ยวเลี้ยงตอนเย็น4 โมงนะ ไม่มีมดบ้างตรงนี้
มดมีไหม
มันไม่มีช็อกขีด
ไม่มีมดมั้ง
นี่เดี๋ยวเอากำลังมา
ฝันอีกแล้วไม่แอร์ฝันอีกแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่เลยเย็นนี้
หนาวไหมไม่แอร์หนาวนะ
หนาว
หนาว
แค่ เสื้อสามตัวนั่นเนี่ย
เสื้อสามตัว <laughs> อากาศหนาว
ให้นะ ข้าวไม่ยอมกินเลยเมื่อเช้าเนี่ยรอให้ตักข้าวอ่ะ
โอ้นี่แฟง มะละกอสุกอ่ะ
นี่เอาไม้แล้วต้องกลับนะ ไม่ไหวไม่กลับไม่ได้กลับแล้วเข้าเลย
ทำอะไรกินครับวันนี้ ป้าทำอะไรกินวันนี้ โอ้มะกอ แกงส้มมะกอใช่ไหม
ดูกระเป๋าดีด้วยนะ
แกงส้มมะกอวันนี้แกงส้มมะกอใส่อะไร
โดนแดก
โอ้นี่ครับจากไร่หมอปลา แตงกวา
ซื้อไงยังเมื่อกี้ เอาแล้วอยู่ไหนอ่ะจะนึกเป็นชุดให้มึงด้วย
แตงร้าน
อยู่ไหน ของบางใบหนึ่ง
แฟงฮะฟักทองเฮียนัท
ใบเดียว โอ้เอา6 ล้านเองเหรอ
ไม่ทานมันจะหกป่ะนะดีดูดิดูดิ เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกวางไหมวางไหม ไม่ใช่วางไหม
แม่เขาวางแน่นแล้ว ใช่ไหม
ฮะ
แม่เขาวางแน่นแล้ว
ได้พอจะลงมันจะ
แม่แม่เขาลงส่งดีค่ะแม่
เอาสองตั้งนี่สองตั้ง เดี๋ยวไม่ได้กินเลย
ซื้อร้าน20 บาทมาให้เถอะ
นี่เอาลงเลย
แต่แม่เขาเอาน้ำใส่
เดี๋ยวบางมีช็อก บางมีช็อกเดี๋ยวขีดขาหมดเอ๊ะขีดขาโต๊ะ แม่มา นี่ไง เนี่ยบางขีดให้ด้วยนะ
วันนี้แกงส้มมะละกอ เย็นนี้ เย็นนี้แกงส้มมะละกอแล้วก็
เหลืองอ้อย
มี ขนมนะโดนัท โดนัทแม่นางงาม
มาเยอะ
แตงเติงค่ะท่านแตงเติงเต็มเลยดิ
แตงตอนนี้
แม่ได้แล้วแม่
ไม่บาง
ไป
มาขีดให้แล้ว
ไปที่เนี่ย
ได้แล้วแม่
มีช็อกแล้ว
ได้ของมาครบนะแม่แอร์ ได้ของครบนะที่จดไปนะเออ
หรือเป็นกะลอนมาเลย
ไม่ทันรับของแม่แอร์รับไม่ได้ฮะแม่แอร์
แม่ขีดเอง
แม่แอร์รับของไม่ได้น้ำตาตื้นบ่อน้ำตาตื้น <laughs> แม่แอร์บ่อน้ำตาตื้น <laughs> ถ้าเห็น FC ซื้อของมาให้เนี่ยไม่ได้มารับไม่ได้แม่แอร์ บ่อน้ำตาตื้นนะต้องเป็นแม่ทันนะ เออ เออ
คนวันอังคาร
เออ
เหมือนพ่ออาร์มเลย พ่ออาร์มก็ร้องไห้ไม่เป็น แม่ไม่ทันจริงๆ เออเนี่ยร้องไห้ไม่เป็น
เออ
ไม่ร้อง
ยังไงไม่รู้
เออ
ใครรู้เขาก็ไม่ได้ แต่เรานี่ไม่ได้นะแม่แอร์เนี่ย
แม่แอร์
คนนึงไม่ได้เลยแหละที่ใครร้องหนูจะร้องด้วยอะ
แม่แอร์ไม่ได้แม่แอร์
มันเป็นยังไง
บ่อน้ำตาตื้นมากแม่แอร์
ที่ชื่อแอร์เพราะอะไรอะเขาบอกอ่อนแอนั่นเลยชื่อแอร์
อ๋ออ่อนแอ เลยชื่อแอร์เออชื่อจริงชื่ออ่อนแอเหรอ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่ออ่อนแอ โอ้
จริงชื่อนงชื่อพอ
โอ้ชื่อเล่นชื่อเตรียมยศว่าอ่อนแอนะเลยอ่อนแอฮะ ก็เลยมารับของอะไรไม่ค่อยได้ฮะเพราะตื้นตันใจน้ำตาไหลทุกครั้งฮะ ทุกครั้งน้ำตาไหลทุกครั้ง
บอกคนโนเวย์ด้วย
<laughs> ครับ วันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณคุณออยอีกครั้งนะครับ ที่ได้ ซื้อของมาเข้าโรงครัวบ้านหมอปลาเป็นพวกพริกหอมกระเทียม แล้วก็เครื่องปรุง ต่างๆนะเพื่อมาประกอบอาหารให้กับผู้ป่วยครับ แล้วก็มีขนมแม่นางอามด้วยฮะ ขอบคุณคุณออยมากนะครับ ขอให้คุณออยเจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะ ขอบคุณมากครับ